สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญณัฐ วิชัยโย จะนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนอนุบาลสร้างคอมค่ะ โรงเรียนอนุบาลสร้างคอมก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2457 ปัจจุบันตั้งอยู่ที่บ้านสร้างคอมหมู่ที่ 10 ตำบลสร้างคอม อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน ชมพู อัตลักษณ์ปฐมวัย ดีก่อนเก่ง ไม่เร่งขีดเขียน เรียนรู้ตามวัย จิตใจเบิกบาน กล้าแสดงออก ยิ้มง่าย ไหว้สวย อัตลักษณ์ปฐมศึกษา ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ อ่อนน้อม ยิ้มง่าย ไหว้สวย จิตอาสา และนี่คืออัตลักษณ์ประจำโรงเรียนอนุบาลสร้างคอมของพวกเราค่ะ โดยเรามุ่งเน้นทางด้านการจัดการเรียนการสอนให้มีความรู้คู่กับการมีคุณธรรม อีกทั้งยังสนับสนุนกิจกรรม เพื่อให้บุตรหลานของทุกท่าน ได้เติบโตไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงค่ะ วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลสร้างคอมเป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่จัดการศึกษาให้แก่ประชากรในวัยเรียนในเขตบริการ ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ เพื่อให้คนไทยเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรมจริยธรรม และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน นายมงคลทบพัก ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางกัลยาแก้ววิเชียร รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางคณิษฐาเชียงบาน หัวหน้างานฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสุรีรัตน์จันทร์ศรีชา หัวหน้างานบริหารงานงบประมาณ นางประภัยพัฒน์ศรีสร้างคอม หัวหน้างานฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสินีนาฏคำมันตรี หัวหน้างานฝ่ายบริหารงานทั่วไป จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 23 คน จำนวนนักเรียน 357 คน โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น 16 ห้องเรียน โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม ส่งเสริมนักเรียนตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้ง 3 ด้านคือ 1. ดนตรี 1. กีฬา 1. อาชีพ 1. ดนตรี โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถและมีใจรักด้านดนตรี ซึ่งโรงเรียนมีวงโยธวาทิตและวงดนตรีสากล 1. กีฬา โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม ส่งเสริมด้านกีฬา โดยมีการจัดการแข่งขันกีฬาภายใน เพื่อคัดตัวแทนไปแข่งขันในระดับกลุ่ม และแข่งขันในระดับเขตพื้นที่ต่อไป โดยใช้สนาม King Power ในการฝึกซ้อม 1. อาชีพ โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม ส่งเสริมนักเรียนได้เรียนรู้ในการฝึกทักษะอาชีพ เช่นการเลี้ยงสุกร การเลี้ยงไก่ ซึ่งสถานที่มีโรงเรียนบ้านโคกสว่างเป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ทุกท่านได้รับชมวีดีทัศน์แนะนำโรงเรียนอนุบาลสร้างคอมไปแล้ว หากท่านต้องการรับชมกิจกรรมต่างๆ ของทางโรงเรียนเพิ่มเติม สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ลิงก์ YouTube ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ